นักโทษแหกคุกไปตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม ยังไม่มีผู้คุมคนไหนนะครับผิดสักคนเดียวครับ ส่วนที่เสี่ยแป้งเนี่ยจ้างคนมาเฝ้าไข้เนี่ย
ผู้คุมตอบว่า
บอกว่าไม่รู้เรื่องนี้
แจ๋ว
ไม่รู้ด้วย
แจ๋ว
เสี่ยแป้งครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ใช่ไหม
เสี่ยแป้งอ่ะ
ผ่านมาแล้ว 10 วันครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่ 10 วันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะจากค่าหัว 100,000 เนี่ยนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น 1 ล้านแล้วนะครับคุณผู้ชม
อุ้ย
1 ล้านแล้วครับแต่ก็ยังตามจับตัวเสี่ยแป้งนาโนดนะครับ
อะไรเนี่ย
นักโทษป่วยทิพย์นะครับ ที่หนีออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ครับ
ครับ
นะฮะจะเพิ่มเป็น 1 ล้านก็ยังจับไม่ได้อยู่ดีครับ ขณะที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ บอกว่าพร้อมรับผิดชอบนะครับ ฮะ
<laughs> ผมทำไมคุณไปวักตรงนั้นทำไมฮะ
ครับ หากล่าตัวเสี่ยแป้งกลับเข้าคุกไม่ได้ฮะ
โอ้เจ๋งครับสุดยอด
แต่คุณผู้ชมไม่ที่ผมชะงักกันเมื่อสักครู่นี้ก็เพราะว่าคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์เขาไม่ได้บอกไงว่าจะรับผิดชอบยังไง นะครับคือจะไปติดคุกแทนเหรอหรือว่ายังไงฮะแล้วก็มีการตั้งไทม์ไลน์หรือเปล่าครับว่าจะจับกลับมาภายในกี่วันกี่วันน่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดจับไม่ได้จะรับผิดชอบยังไงอ่ะนะฮะคืออันเนี้ยเราสรุปให้
ครับ
นะครับเพราะว่าคือในข่าวมันแบบคือมันพูดเว่นเวอร์มากอะครับ
โอ้โหครับมันหนักครับมันหนัก
นะฮะแต่ที่สรุปมาเนี่ยก็จะประมาณนี้
ครับผม
นะครับก็คือนักโทษแหกคุกไปตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม
ครับ
นะครับวันที่ 31 ตุลาคมยังไม่มีผู้คุมคนไหนนะครับผิดสักคนเดียวครับแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีใครผิดขึ้นมาเมื่อไหร่ด้วย
ครับผม
นะครับ ส่วนคำถามนะครับที่ถามว่า
ถามว่า
นะฮะตอนเสี่ยแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลน่ะผู้คุมมาอยู่ไหน ทำไมปล่อยให้หนีไปได้อะ
อืม
ก็ได้รับคำตอบจากผู้คุมนะครับว่าตอนนั้นน่ะห้องผู้ป่วยรวมอ่ะมันมีความแออัด
อืม
ผู้คุมอ่ะก็เลยออกมาเพื่อให้หมอทำงานสะดวกให้หมอทำงานสะดวกใช่ไหมครับ
แปลว่าให้หมอเขาไปดูแลคนไข้สะดวกไม่ใช่อยากให้ใครสะดวกหรอก
ครับ ฮะ ครับผม
ให้หมอนั่นแหละ
ส่วนที่เสี่ยแป้งเนี่ยจ้างคนมาเฝ้าไข้เนี่ยซึ่งอันนี้เราก็อึ้งกันมากว่าโอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอนะครับ
ผู้คุมตอบว่า
บอกว่าไม่รู้เรื่องนี้
แจ๋ว
ไม่รู้ด้วย
แจ๋ว
คือชื่อคุณวิลาวันใช่ไหมที่มาเฝ้าอ่ะ
ใช่คุณวิลาวัน
แล้วก็คือแบบคุณวิลาวันก็คือมานั่งอยู่ใกล้กับนักโทษอ่ะ ก็คือมันเป็นเรื่องปกติเหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่ามองว่าเป็นแฟนคลับหรืออะไรฮะ
แฟนคลับไม่ได้หรอกครับแฟนคลับจะใกล้ชิดผู้ต้องหาไม่ได
ก็นั่นแหละดิ ก็ไม่ได้อยู่ดี้ก็ใช่ไงก็เลยแบบ
ใครก็ไม่ได้
คือไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ย
เขาไม่รู้ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าคือที่ไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยเพราะคิดว่าคนที่ถูกจ้างอ่ะเป็นญาติของเสี่ยแป้งที่มาเยี่ยมแล้วจะไม่เช็คกันหน่อยเหรอครับ
นึกเอาเหรอ
กรณีแบบนี้นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องราวที่มันดำเนินมาจนถึงตอนนี้นะครับมันก็อดนึกถึงพวกที่มีความผิดเพียงเพราะพูดผิดหูคนนะครับ
อืม
เดินลากตรวนกันกรอกแกรกกรอกแกรกประกันก็ไม่ได้เดี๋ยวหนีความผิดร้ายแรงป่วยขนาดไหนก็ไม่ให้ออกไปรักษาในโรงพยาบาล
อืม
ราชทัณฑ์นี่ต้องบอกเลยนะครับโคตรดุครับ
ดูเลย
คนจะเยี่ยมก็ยากเย็นมา กมากแบบมากที่สุดอะมากจริงๆยากมากนะครับนี่
ครับ อืม
มีคนจ้างมาเฝ้าไข้
อืม
โดยราชทัณฑ์แล้วก็ผู้คุมเนี่ยนึกว่าเป็นญาติมาเยี่ยมในโรงพยาบาลไปอีก
อา
นี่ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือที่สุดของความเหนือระดับจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ที่สุดของความเหนือระดับ
ตายแล้ว